สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนตอนนี้อยู่วัดพุทธพรหมยานจังหวัดฉะเชิงเทราทางเข้า อุโบสถแก้ว พุละสวยงามมากเลย อุโบสถแก้ว ฉะเชิงเทรา นี่ล่ะ สวยงามมาก วัดพุทธพรหมยานโอ้ยหอมหอม หอมมันน้ำอบ สวยงามครับพี่น้องเอ้ย คล้ายๆวัดท่าซุงอุทัยนั่นแหละ
วิหารแก้ววัดท่าซุง
สวยงามมาก ไหว้พระกัน สมเด็จองค์ปฐม พุทธ ราชพรหมยาน
ไม่ใช่อะไร ที่กว้าง มาด้วยกัน
สวยงาม สร้างอุโบสถ หยอดตู้ ชำระหนี้สงฆ์ พระครูวิหารจิต จานุการหลวงปู่ปานสุนันโท สมเด็จองค์ปฐม สวยงามครับ คนกำลังหลั่งไหลเข้ามา นั่งเรือข้ามฟากมาเนาะ เพิ่นก็เปิด ให้ขายตั๋วอยู่ประมาณ9 โมง 9 โมงก็นั่งเรือข้ามฟากมา ปิดทองเสาเอก อิหยัง ปิดทองเสาเอก อ๋อ ปิดทองเสาเอกนี่ สวยครับพี่น้องเอ้ย สวยงามครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ